วิ่งเร็ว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 
อืมไปสู่ที่ชอบที่ชอบน้องสุข สุขสนุกสุขสบายบุญเด้อ เศร้าโลกเศร้าภัยเด้อคุณเอ้ย
ไป
โอ้ยลูก
ยังยัง
หมดเวรหมดกรรมหมดละ
ผู้ใดจะไปดึงบัดโอ้แม่ก็เขาแก่ไปเองเนาะเขายกไปเองเนาะ
บ่ต้องห่วงดอกอาเตยเขากำลังหลาย
ว่าเขากล้วยที่แรกมันเบิดไปกะเหลียวไป แก่ไปสุดเลย
แต่เจ้าของสูใหญ่เนาะแล้วบ้านเปื่อยเบิดล่ะ หาคือ
ช่วยถอยรถถอยรถไปอีกทางสุดทีละ มันจะใกล้ๆไหม ตัวถอยรถไปทางไปตกอีกหน่อยเขาว่าได้เลย
โอ้ยลำบากใจอยู่แล้ว
มาเด็ดดอกไม้เร็วมาอันนี้นะไม้ เอาเอาโป้ยโป้ยเอาไหม
ใหญ่นะ
เอามาแกะออกจากกีบมัน
ว่าว่าอย่างไร ว่าข้ากล้วยมันถึงที่แหลก
จ้าเหยียบขา ไปจัดขามันดีๆเถอะพ่อเย็นเตย หัวมันคือบ่เอาหัวไปทางฝุ่น คือบ่เอาหัวไปทาง ไว้หัวมันไม่เนี่ยให้มันนอนสบายสบายแม่มันหัวซักโพด
เขาเขาให้ให้ดึงหัวให้มันซื้อเขาให้มันงู
ดึงดึงออกขาออก
หัวน้ำบอกเลยนะ
เออมาพี่มาพี่
อ่าอ่าโอเค
เออนะ
อ่า โอ้อีอีน้ำทำได้แหละซื้อ
เด็ดเด็ดเด็ดออกอย่าเผาหัวอย่าเผา
พอแล้วพอแล้วได้พอแล้ว
ก็แล้ว
เขายิงจ้องจังสันเนี่ยเดี๋ยวข้อมันหดกับ เด้อเด้อเด้อ
เอา
เลยมาเลยบาดพอแล้วเอาห้วยก็ห้วยนี่ละ
กินนะจ๊ะ
พอเพนวันเลี้ยวอยู่โดนพอแล้วแล้วก็กี่
เอา เอาหญ้าเอาหญ้ามันแป้งเอาหญ้ามันเด้อโยนหญ้ามันเด้อ เอาหญ้ามันเลย เออ
เออมึงไถรถเออนะอ้วนบาเนี่ย เอามันละเอียดเลยมึง้
คูณเอ ย
แล้วมันเสมอน่ะ
สู่สุคติเด้อลูกเด้อ ไปอยู่หมองดีๆพุ่นละ
โรคภัยอย่าไปนำ
โรคภัย
โรคภัยเอาไว้ในนี้ละ
ให้สู่สุคติเด้อลูกละ
ไปหาผมมีดอก มามุยก็โตดอก มึงก็จะเอาไปปาดกินเหมือนว่าท่านเขาไปกินเพื่อเด่น เขาได้ขายหอย เนื้อหอยหนังหมดด้วย เออเอออ่ะอ่ะอ่ะแน่นอนแน่นอน
เอาน้ำมาน้ำให้พ่อปูแล้วผ้าหยาดพ่อใหญ่เติง มาหยาดเลยให้เขาได้กินให้อิ่ม เอาเอา เอา
เอาเอาแก่ๆกันเดี๋ยวมันต้องเอาใกล้หรอก เอากันกันเดียว